สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับ Ucall.in.th นะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า HD Wi-Fi นาฬิกาที่เป็นกล้องนะครับซึ่งตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เป็น IP Camera ด้วยนะครับซึ่งคุณประโยชน์หรือคุณสมบัติมันก็คือเอาไว้ในการสังเกตการณ์หรือไว้บันทึกเหตุการณ์ในบ้านนะครับซึ่งมันก็จะเนียนไปกับการที่มันเป็นรูปทรงนาฬิกาแบบนี้นะครับจะบอกเวลาบอกนาทีซึ่งมันเหมือนนาฬิกาจริงๆมากครับซึ่งสเปคนะครับของวิดีโอเนี่ยก็จะเป็น HD 720p นะครับแล้วก็มี f อยู่ที่ 2.2 นะครับเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับกว้างได้ถึง 160 องศานะครับซึ่งก็มี Wi-Fi ในตัวด้วยรองรับการ์ดหน่วยความจำ 32 กิกนะครับเป็นไฟล์ตระกูล H264 นะครับซึ่งก็มีขนาดเล็กนะครับเหมาะสำหรับใครที่อยากจะเก็บความจุเยอะๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันใช้งานยังไงบ้างด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่าเป็นหน้าปัดนาฬิกาดิจิตอลนะครับซึ่งก็เหมือนนาฬิกาทั่วๆไปนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับเซตเวลานะครับสมมุติเรากดปุ่มเซตเนี่ยมันก็จะดีดมาที่หลักชั่วโมงนะครับถ้าเราต้องการจะปรับเราก็กดปุ่ม plus แบบนี้นะครับพอเรากดปุ่มเซตอีกครั้งเนี่ยจะดีดมาที่หน่วยนาทีนะครับเราก็กดปุ่ม plus เหมือนเดิมสำหรับใครที่เวลาตรงตามความเป็นจริงแล้วเราก็กดเซตนะครับแค่นี้เองนะครับคราวนี้มาดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีวิธีเปิดฝาด้วยนะครับซึ่งก็ต้องงัดสลักตรงนี้ออกมานะครับเราจะเห็นเป็นแบตเตอรี่แบบนี้นะครับซึ่งตอนแรกมันจะมีพลาสติกคั่นเราก็เอาออกก่อนนะครับคราวนี้สำหรับใครที่อยากจะบันทึกวิดีโอหรือภาพนิ่งนะครับเก็บไว้เราก็เพียงนำเอา micro SD card นะครับมาเสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูสถานะได้นะครับดูสถานะของเครื่องเนี่ยถ้ามันเปิด Wi-Fi อยู่มันจะเป็นสีเขียวเล็กๆตรงนี้นะครับเรื่องของระบบไฟนะครับสมมุติว่าใครว่ากลัวว่าถ่านมันจะหมดนะครับมันจะมีช่องเสียบ micro USB อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจะมีอุปกรณ์เสริมมาให้นั่นก็คือสาย micro USB แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นแผ่น driver นะครับแล้วก็คู่มือนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่ามันใช้งานยังไงนะครับก็ศึกษาแบบละเอียดได้จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่หมวดของมือถือกันดีกว่าว่าเราจะต่อกันยังไงนะครับสำหรับใครที่อยากดูแบบออนไลน์นะครับเราต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า CAMWF นะฮะโหลดจาก App Store หรือว่า Play Store ได้เลยนะครับพอโหลดมาเราสามารถกดเปิดได้เลยครับเมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดปุ๊บคราวนี้เรามากด Add Device ข้างบนตรงด้านขวาบนนะฮะคราวนี้เรากดคำว่า LAN Search Device นะครับซึ่งก่อนที่เราจะมาถึงขั้นตอนนี้เราควรจะไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับเราก็ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อว่า RT underscore แล้วก็ตามด้วยรหัสกล้องนะครับพอเราเชื่อมต่อเสร็จ เราก็จะเจอกับรหัสกล้องตรงนี้นะครับซึ่งเป็นการเชื่อมต่อนะครับสำหรับรหัสผ่านตรงนี้นะครับหากใครสงสัยมันคือรหัส 8 6 ตัวนะครับ พิมพ์ไป 8 6 ตัวแล้วเรากด confirm ครับ คราวนี้จะขึ้นสถานะว่า connected นะครับ หมายถึงว่ากล้องกับมือถือนะครับ ได้เชื่อมกับระบบอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับ คราวนี้นะครับแอปพลิเคชันมันจะมีฟังก์ชันอยู่มากมายนะครับ ทั้งเรื่องของการบันทึกวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ทำการ capture ภาพถ่ายได้นะครับ รวมถึงการเปิดไมค์นะครับ ในฝั่งของโทรศัพท์เนี่ย พูดนะครับ แล้วก็ให้ไปดังที่ฝั่งของนาฬิกานะครับ อันนี้ประโยชน์ก็คือสมมุติว่าเราอยู่นอกบ้านนะครับ เราต้องการคุยกับคนที่บ้านเนี่ย เราก็สามารถกดรูปไมโครโฟนได้นะครับ มันก็จะดังไปยังตัวนาฬิกานะครับ หรือใครอยากจะฟังเสียงจากปลายทางนะครับ หรือจากตัวนาฬิกาเนี่ย เราก็ทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเสียงจะมาดังที่ฝั่งของโทรศัพท์เรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติแล้วก็ประโยชน์จากแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งพอเราถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะรวมมาเป็นอัลบั้มไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ใส่ micro SD card ไว้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจ HD Wi-Fi Clock Camera หรือว่ากล้องนาฬิกานะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ สามารถเข้าไปติดต่อสั่งซื้อ หรือสอบถามได้ที่ www.ucall.in.th นะครับ แล้วก็พบกันใหม่สำหรับการรีวิวสินค้าแบบนี้นะครับ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ